กับเกมเดิมที่เรารู้จักครับผมนะ ซึ่งไม่ได้ลงเกมนี้มานานเลยครับผมนะ คนอาจจะจำไม่ได้ว่าเกมนี้คือเกมอะไร อันนี้ผมเกมนี้ผมเคยลงนะครับ ไปดูได้เลย ย้อนไปดูได้เลย นั่นแหละ คือมันจะเป็นอย่างนั้นแหละ แต่วันนี้ผมมี lightsaber นั่นแหละครับ ผมมี lightsaber แล้ว เก็บตังค์ซื้อเองนะเนี่ย 75,000 เลยนะเนี่ย โอเค เก็บแหลก ทุกคน ถ้าทุกคนอยากเล่นเกมนี้ก็เขียนคำว่าซอมบี้ ซอมบี้ภาษาอังกฤษอะรู้จักปะ ไม่รู้จักหรอก เฮ้ย เอาจริงดิ ซอมบี้มันจะอยู่ตรงนี้ไม่ได้นะ อ้าว อยู่ๆก็ออก ซอมบี้ออกได้ด้วยเหรอ เอ้า ผมไม่รู้อะ กดวิ่งไปก่อนแล้วกัน โอเค มันแหลกหน่อยๆนะผมนะ แหลกหน่อยๆ เออ หัวโขก หัวโขกเว้ย โอเค ไฟล์กูอาจจะเต็มด้วย โอเค ไฟล์ผมอาจจะเต็มด้วยนะ เพราะผมอัดคลิปนานจะเต็มเนี่ย โอเค What the heck? โอเค ใช้ S5 25 กูจะเอาคิวไอ้ sniper เวน ผมอยู่เลเวล ผมอยู่ rank สีฟ้าน่ะ ใช่ อันนี้คน rank เขียวครับผม rank เขียว rank ฟ้าจะแรง จะอยู่คนแรงอะ โอ้ย เกมแหลกมาก เกมแหลก เออ ยิงไป เดี๋ยวใช้เร็ว lightsaber ฟัน double lightsaber double lightsaber แต่มันฟันไม่ได้อะทุกคน มันไม่มีซอมบี้อยู่ใกล้ตัวเลยอะ มันต้องให้ซอมบี้วิ่งมา แล้วก็ใช้อันนี้ตัดคอมันทิ้ง แล้วมัน โอเค ได้อะไรเนี่ย MP5 MP5 ถูกด้วย ยิง ยิงอากาศ จังหวะนี้แหละ ใช้ lightsaber lightsaber ล่องหน เมื่อกี้อะ โอเค ไปใช้ โห เมื่อกี้มีเสียงด้วยนะผมนะ มีเสียงแบบเหมือนในหนังอะ แบบมือ มือ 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 อย่างนั้นเลย เหลือซอมบี้สี่ตัว โอ้โห ทีเดียวตายครับผมพี่น้อง นี่ฟันแบบไม่มีเสียง lightsaber จริงๆมันมี อันนี้ double lightsaber ครับผมนะ มันมีอันที่แบบไม่ได้ มันไม่มีสองข้าง อันนี้มีสองข้างผมนะ แต่ผมซื้อสองข้างมาดีกว่า นี่อย่างเท่อะ ตอนนี้ครับผมนะซอมบี้ไม่ค่อยจะเยอะเท่าไหร่เลยว่ะเพิ่มซอมบี้มาหน่อยดิ อยากเอาซอมบี้เยอะๆโอเค อ๋อ ขึ้นครับผมขึ้นข้างบน ไฟเต็มก็อย่างนั้นแหละถ่ายไม่ได้ ถ่ายต่อไม่ได้ครับผมนะต้องลงคลิปก่อนแล้วก็ ค่อยลงใหม่ นะ เอาคลิปลง YouTube แล้วก็ลบคลิปที่เราอัดไปเพราะว่าไฟล์จะเต็ม โอเคแล้วก็ลงใหม่นั่นแหละ ใช้ lightsaber ฟัน เอา MP5 หน่อยแล้วกัน ใครเนี่ย ใช้ FAMAS ด้วยคนนี้ คนนี้ใช้ FAMAS ทุกคน ยิงอะไรเนี่ย What the heck อะไรวะเนี่ย เมื่อกี้อะไร โอ้ใช้ MP5 อ้าวสักลูกกระสุนสักลูกกระสุนแล้วดิโอเคยิงมันเลย เกมหนักจังวะ ที่เล่นมานี่ยังไม่แหลกเลย ตอนอัดคลิปเล่นแล้วมันแหลกยังไงก็ไม่รู้อะ เออระเบิดไปดิ ระเบิดฆ่าทันทีเรียบร้อยครับผม เสียงปืนมันง่อยมากเลยอะทุกคนเสียงปืนง่อย มันง่อยมากเลย เกะโทรศัพท์ก็ง่อย โอ้ ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ฟัน เรียบร้อย สวมปืน สวมปืนครับผม แล้วตอนนี้เกมก็จะแบบเอ้ยไอโคกระโดดเอาเพื่อนแย่งอ่ะเพื่อนแย่งคิวเออ จัดการมันปีศาจจัดการมันเออนั่นแหละนั่นเออนั่นแหละนั่นแหละเออโอเค เฮ้ยมีคนถือระเบิดด้วยระวังด้วยนะพี่ นั่นแหละระเบิดเลย ได้ M4A1 เอาอีกแล้วยิงไม่ทัน นี่ดันฟ้าผู้เชี่ยวชาญใช่อันนี้ผู้เชี่ยวชาญแต่ผมระดับ5แล้วไหนดูหน่อย ผมระดับ5แล้ว โอ้ย AK ป่ะเนี่ย เออเพื่อนซอมบี้ฟันให้แล้วกัน ฟันให้ ฟันให้ ไม่เซเบอร์เกมหมด เออฟันให้แม่ซอมบี้ตัวอยู่ข้างล่าง What the heck ผมอยู่แรง ปรับปุ่มปรับอันนี้ก่อนหน่อยแล้วกันเอาอันไหนดี เอาไหนดีวะ โอ้โห อันนี้ใหญ่เกิน เอาธรรมดา เอาปกติ เอาอันเดิมก็ดีแล้ว อันดับผม อันดับเท่าไหร่ ระดับ 10 ระดับ 30 แม็กรอบของผม 30 รอบเต็มของผมมา 31 ครับผม อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ 4 ครับผม อันนี้อันดับ 6 อันดับ 6 ครับผม เจ้าหน้าที่จำ เจ้าหน้าที่จ๋า คืออะไรวะก็ไม่รู้ เป็นเจ้าของ เฮ้ย อันนี้เป็นเจ้าของ เป็นเจ้าของได้ไงอะ เป็นป้อมปืน เปิดป้อมปืน โอเค ผมรู้แล้ว ได้รับการฆ่า เฮ้ย ผมฆ่าไปตั้ง 7,500 สงครามฮีโร่ ถ้าใครฆ่าถึง 2 ล้านนี่ว่าบ้า ว่าจบเกมได้เลยนะเนี่ย อ้าว เฮ้ย ลืมเก็บอันนี้ ลืมเก็บอันนี้ เก็บไม่ทัน เก็บไม่ทันเว้ย เจ็บคอ ยิงครับผม ยิง ฮะ อ๋อ